ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอน กสิณไฟหลวงปู่สวง เผาสายสิญจน์ไม่ไหม้ จากที่เรารู้ดีกันอยู่แล้วว่าหลวงปู่สวงนั้น เดิมทีท่านเป็นชาวกัมพูชา และได้เดินทางมาอยู่บริเวณอำเภอขุนหาญ และอำเภอขุขันธ์ในจังหวัดศรีสะเกษ แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรักหรือที่เรียกกันว่าพนมดงเร็ก ซึ่งเป็นเขตกั้นกลางระหว่างประเทศกัมพูชากับประเทศไทย หลวงปู่สวงท่านเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ และชอบพักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้าน โดยหลวงปู่สวงจะไม่ไปอยู่ที่ไหนนาน ไม่ประจำอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ท่านจะวนเวียนไปในที่ต่างๆ แล้วก็จะกลับมาให้เห็นณที่เดิมอีก ในสายตาและความเข้าใจของชาวบ้านในสมัยนั้น จะมองว่าหลวงปู่ เป็นผู้ที่มีคุณวิเศษแตกต่างจากบุคคลทั่วไป และก็เรียกขนานนามท่านว่า ลูกเอาเบาะ หรือว่าลูกตะเบาะ ซึ่งเป็นภาษาเขมร หมายถึงพระดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าเขา แต่ก็มีสถานที่หนึ่ง ที่หลวงปู่ชอบมาพักอาศัย แม้วาระสุดท้ายก่อนที่หลวงปู่จะละสังขารท่านก็อยู่ที่นี่ ที่เราเรียกกันว่า กระท่อมละสังขารบ้านบรุน ที่กระท่อมแห่งนี้ หลวงปู่สวงท่านได้ให้ปริศนาธรรมคำสอนเอาไว้มากมายแก่ชาวบ้านและลูกศิษย์ เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติ และใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตต่อไป ที่ผ่านมา หลังจากที่หลวงปู่สวงได้ละสังขารไปแล้ว บรรดาศิษยานุศิษย์ ได้รวบรวมประติมากรรมของหลวงปู่สวงที่ทำมาจากที่ต่างๆมาไว้ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนแห่งนี้ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็น และนำไปปฏิบัติตามแต่ฐานะของแต่ละท่าน หลวงปู่สวงเป็นผู้มีอภิญญา ผู้สำเร็จกสิณไฟ ไฟของหลวงปู่ไม่เคยมอด แม้หลวงปู่จะได้ละสังขารไปแล้วแต่ท่านก็ยังทรงไว้ซึ่งความเมตตาโปรดสัตว์ผู้ทุกข์ยาก ผู้ใดที่มีทุกข์ ที่ได้เดินทางรอนแรมมาหาท่าน ยังสถานที่ที่หลวงปู่เคยพำนัก และได้อธิษฐานขอพรจากหลวงปู่ ก็มักจะประสบกับความสำเร็จทุกประการ หากจะดูว่า มีผู้ประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ให้ดูที่ว่าวและไก่ ที่มีผู้นำมาถวาย เมื่อท่านเหล่านั้น ได้ขอพรกับหลวงปู่และประสบความสำเร็จดังความประสงค์ ผู้นั้นก็จะนำว่าวหรือว่าไก่ มาถวายที่กระท่อมบ้านรุนแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้ จึงเต็มไปด้วยว่าวและไก่ ว่าวกับไก่เป็นสัญลักษณ์ของหลวงปู่ และเป็นอีกหนึ่งปริศนาธรรมของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวง ผู้ประพฤติตนเป็นตัวอย่าง พูดน้อยทำมาก และเมตตาต่อสรรพสัตว์ เป็นโพธิสัตว์ของมนุษย์และสัตว์โลก กระท่อมบ้านรุนแห่งนี้ จึงเป็นสถานที่สุดท้าย ที่เป็นที่ละสังขารของหลวงปู่สวง ท่านเป็นที่พึ่งของผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก พระครูคัมภีระสราธิคุณ เจ้าอาวาสวัดลุ่มพุกหนองกุง ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ลูกศิษย์หลวงปู่สวง ท่านก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ที่อยู่ในเหตุการณ์วละสังขารของหลวงปู่สวง ท่านได้เล่าว่า หมอโรงพยาบาลบัวเชษฐ์ได้วินิจฉัยว่า หลวงปู่สวง ได้เสียชีวิตหรือมรณภาพได้ สามสี่ ชั่วโมงแล้ว แต่ตัวของหลวงปู่สวงไม่แข็งเลย ยังคงอุ่นเหมือนขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาได้นำสังขารหลวงปู่สวงมาที่บ้านรุน อาตมาก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าอะไรว่าทำไมสังขารหลวงปู่สวงจึงไม่ได้อยู่ที่พักสงฆ์บ้านรุน พอดีบางคน บางท่านพูดว่า ชาวบ้านยังไม่พร้อม จึงเคลื่อนย้ายไปที่บ้านขยุง รถยนต์บางคันจู่ๆก็ดับโดยที่ไม่รู้สาเหตุ ก็เลยต้องวิ่งรถกลับไปที่วัดเขาพรานเพชร ติดต่อเจ้าอาวาสไม่ได้ ก็เลยวิ่งไปที่วัดไพรพัฒนา ไปหาหลวงพ่อพุธวยโม ซึ่งเป็นลูกศิษย์อีกรูปหนึ่งของหลวงปู่สวง หลวงพ่อพุธจึงได้นำขันห้าขันแปด กับสารวัตรศาสตร์แล้วอธิษฐานว่า ถ้าหากว่าบุญบารมีของลูกศิษย์ลูกหาพอมีพอเกิด ก็จะขอเอาสังขารหลวงปู่สวง ไปบำเพ็ญบุญที่วัดบ้านไพรพัฒนา ลูกศิษย์หลายท่านนำโดยเสี่ยยานตะหล่อและอาตมา ซึ่งไปทันเหตุการณ์พอดี ก็เลยพากันนำขันห้าขันแปด โดยพระครูเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอในปัจจุบัน ได้ตกลงกับลูกศิษย์ลูกหาทุกรูป และเอาสังขารหลวงปู่สวงบำเพ็ญกุศล ในสถานที่เหมาะสม ในสมัยนั้นเป็นศาลาไม้ ยังไม่เจริญ ถือว่าบารมีหลวงปู่สวงอยู่ที่ไหนก็จะเจริญที่นั่น อย่างเช่นกระท่อมบ้านรุน เป็นจุดสุดท้ายของหลวงปู่สวง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่หลวงปู่สวงหายตัวไปนานถึงสองปี เนื่องจากเจ้ามือหวยจับหลวงปู่สวงไปกักกันเอาไว้ และเมื่อเห็นว่าหลวงปู่สวงหมดประโยชน์ ก็พาหลวงปู่สวงไปทิ้งเอาไว้ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ อาตมาทราบข่าวว่าหลวงปู่สวงกลับมาแล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจ พอดีมีญาติโยมที่อำเภอปราสาทโทรศัพท์มาบอกว่า หลวงปู่โดนตำรวจจับ ซึ่งตาดาได้นั่งรถโดยสารมาบอกกับอาตมาที่วัดสมบูรณ์ว่า หลวงปู่ถูกจับที่อำเภอปราสาท เขาเข้าใจผิดว่าคิดว่าหลวงปู่เป็นพระเถื่อน ในระหว่างที่ตำรวจจับหลวงปู่ขัง ก็ได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น นั่นก็คือ เมื่อตำรวจพาหลวงปู่สวงเข้าไปขังในห้องขัง และพอตำรวจเดินออกมา หลวงปู่ก็เดินตามออกมา ทั้งๆที่ตำรวจคนนั้นล็อกกุญแจห้องขังเอาไว้แล้ว แต่ก็ไม่ทราบว่าหลวงปู่ออกมาได้ยังไง และพอเอาหลวงปู่เข้าไปขังอีกรอบแล้วล็อกกุญแจอย่างหนาแน่น หลวงปู่ก็เดินตามออกมาเหมือนเดิมอีกถึงสามครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นอาตมาไปทันพอดี จึงบอกกับตำรวจไปว่า โยมไม่ต้องทำอะไรท่านหรอก ทำยังไงก็ขังท่านไม่ได้หรอก เพราะว่าหลวงปู่รูปนี้อาตมารู้จักมาตั้งแต่อาตมาบวชเป็นสามเณร ตำรวจจึงยอมปล่อย แล้วก้มลงกราบขอขมาหลวงปู่ อภินิหารของหลวงปู่สวงที่อาตมาได้เจออีก ก็ตอนที่โยมบุญจันทร์ นิมนต์ไปขึ้นบ้านใหม่ เป็นการนิมนต์อย่างเป็นทางการ พระเก้ารูป ทางเจ้าภาพได้เตรียมขันห้าขันแปดไว้พร้อม ส่วนหลวงปู่สวงก็ไปตามกิจนิมนต์ของโยม อาตมาซึ่งเป็นพระบวชใหม่ก็ตามไปด้วย พอไปถึง หลวงปู่ก็เดินเข้าไปจับขันห้าขันแปด แล้วหลวงปู่ก็กลับมาที่วัดบ้านสมบูรณ์ โดยไม่ได้มีการเจริญพระพุทธมนต์ให้เลย แต่เจ้าของบ้านดังกล่าว ทราบดีถึงบารมีของหลวงปู่ จึงเข้าใจในสิ่งที่หลวงปู่ทำว่าท่าน ได้อธิษฐานจิตให้แล้ว เหมือนเมื่อครั้งที่ไปที่จังหวัดจันทบุรี ก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นเช่นกัน รถยนต์ไม่มีน้ำมัน แต่ไปถึงจังหวัดจันทบุรีได้อย่างไร น้ำมันมีเพียงแค่ขีดเดียว คนขับคือตาน้อย ซึ่งปัจจุบันได้เสียชีวิตแล้ว เป็นคนบ้านบรุน ตอนเดินทางไปจังหวัดจันทบุรี หลวงปู่สวงชี้บอกทางอย่างเดียว คนขับก็ทำหน้าที่ขับอย่างเดียว แต่ก็ไปจนถึงจังหวัดจันทบุรี ระหว่างทางอาตมาถามตาน้อยว่า มีเงินเติมน้ำมันไหม ตาน้อยตอบว่าไม่มี อาตมาก็เลยถามหลวงปู่สวงว่า หลวงปู่พอจะมีปัจจัยไหม แต่หลวงปู่กลับนั่งเฉย ตอนขึ้นรถ อาตมาก็เป็นคนถือย่ามของหลวงปู่ขึ้นรถเอง ดูแล้วในย่ามไม่มีปัจจัยแน่ๆ แต่พอไปถึงอำเภอสอยดาว หลวงปู่บอกให้เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน อาตมากับตาน้อยก็ถามว่า หลวงปู่จะเข้าห้องน้ำหรือครับ หลวงปู่ก็ตอบสั้นๆว่าเติมน้ำมัน และชี้ไปที่ย่าม อาตมาก็เลยหยิบย่ามออกมาดู ก็ปรากฏว่า พบเงินสดจำนวน สามพันเก้าร้อย บาท อาตมาก็แปลกใจตรงนี้แหละ เงินสดมาได้ยังไง ในเมื่อตอนที่อาตมาถือย่ามหลวงปู่ขึ้นมาบนรถนั้น ในย่ามหลวงปู่ไม่ได้มีปัจจัยเลย มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ เมื่ออาตมาได้ติดตามหลวงปู่สวง ก็ได้พบกับอภินิหารหลวงปู่สวงมาอย่างต่อเนื่อง บางทีญาติโยมนิมนต์หลวงปู่ให้ไปโปรดญาติโยมที่ต่างจังหวัดไปหลายวันไม่กลับมาส่งสักที แต่ถ้าหลวงปู่อยากกลับเมื่อไหร่แล้ว หลวงปู่สวงก็จะไปเข้าฝันคุณบุญเลิศ ให้ไปรับหลวงปู่ทุกครั้ง เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงมีมากมาย ให้พวกเราได้รับรู้ถึงบารมีของท่าน แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นความศรัทธาของแต่ละท่านที่ท่านศรัทธาหลวงปู่มากน้อยแค่ไหน เรากลับมาถึงเรื่องอะไรคือปริศนาธรรมกสิณของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงมักจะแสดงปริศนาธรรมผ่านการกระทำสามวิธีใหญ่ๆคือ การพูด การเขียนและท่าทาง โดยหลวงปู่จะทำเป็นตัวอย่างให้ดู เป็นอยู่ให้เห็น ทุกกิริยาท่าทาง การกระทำของหลวงปู่สวง เป็นไปในลักษณะปริศนาธรรม ซึ่งทุกคนจะต้องนำไปขบคิดเพื่อหาข้อเท็จจริง ที่ได้แอบแฝงซ่อนเร้นอยู่กับปริศนาเหล่านั้น หลวงปู่สวง เผยแผ่ธรรมโดยทำให้ดู อยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัส ปฏิบัติให้เป็นตัวอย่าง โดยมุ่งเน้นไปที่พูดกสิณสี่ สมญานามของท่านก็คือเทวดาเล่นดิน เป็นการแฝงปริศนาธรรม เพราะดินเป็นปฐวีธาตุคือหนึ่งในกองกสิณ หลวงปู่สวงจะจำวัดอยู่ตามกระท่อมปลายนาหลังเล็กๆมีไม้กระดานเพียงไม่กี่แผ่น บางครั้งก็มีเพียงแค่สองสามแผ่น แค่พอนอนได้เท่านั้น บางครั้ง ก็นอนอยู่บนกองดินกองทราย ซึ่งพอจะเข้าใจได้ว่า เป็นเรื่องของการเล่นกสิณดินของหลวงปู่สวง พอถึงฤดูหนาว หลวงปู่สวงจะนั่งถอดเสื้อผ้าเปลือยกายอยู่บนกระท่อม ใช้ผ้าน้อยที่สุด และชอบอาบน้ำบ่อยๆนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการเล่นกสิณน้ำของหลวงปู่สวง ในการเจริญเตโชกสิณหรือกสิณไฟนั้น คือการเพ่งเปลวเพลิง ผู้ที่เคยปฏิบัติมาในชาติก่อนๆอาจเพ่งเปลวไฟในเตา หรือกองไฟ หรือที่ใดๆ ขณะเพ่งเปลวไฟให้บริกรรมภาวนาว่า เตโชเตโชเตโช หรือว่าไฟไฟไฟไปด้วย เราจะเห็นได้ว่าหลวงปู่สวง จะก่อกองไฟไว้เสมอ บางครั้งลูกศิษย์เอาของไปถวาย ท่านก็จะโยนเข้ากองไฟ เป็นการเผากิเลส ไม่สะสมสิ่งของใดๆ อุทิศสิ่งของให้กับดวงวิญญาณสัมภเวสี วิญญาณที่เร่ร่อน ที่เขามาขอส่วนบุญ เข้าใจว่าเป็นเรื่องการเล่นกสิณไฟของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงชอบว่าวเป็นพิเศษ ไม่ว่าไปอยู่ที่ใดก็ตาม ท่านจะเอาว่าวเสียบไว้ที่ฝาผนังที่กระท่อมบ้างเถียงนาบ้าง บ่อยครั้งที่หลวงปู่มักจะทำว่าวเอง และขนาดของว่าวของหลวงปู่ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าว่าวสามัญธรรมดา บางครั้งท่านก็ใช้ให้คนนั้นคนนี้ทำให้ ชนิดของว่าวต้องเป็นว่าวจุฬาหรือว่าว่าวดุยดุย เวลาที่ท่านไปไหนท่านก็จะเอาว่าวไปด้วย ว่าวของหลวงปู่สวงนั้น หลายครั้งที่สามารถขึ้นได้โดยที่ไม่มีแรงลมส่ง แล้วก็ลอยเคว้งคว้างในอากาศได้อย่างสวยงาม น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เรื่องว่าวของหลวงปู่นี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการเล่นกสิณลมของหลวงปู่สวง แต่เรื่องกสิณไฟของหลวงปู่สวงนั้น เหมือนจะเป็นเรื่องคู่กายของหลวงปู่สวง เพราะว่า ไม่ว่าหลวงปู่จะอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็จะมีกองไฟอยู่เสมอ มีลูกศิษย์บางท่านเล่าว่า ยังเคยเห็นหลวงปู่นั่งเพ่งกองไฟ อยู่แบบนั้นทั้งคืนก็มี ครั้งหนึ่ง หลวงปู่เดินทางเพื่อไปร่วมพิธีปลุกเสกพระเครื่องที่วัดป่าหนองลม เหตุการณ์ที่หลวงปู่สวงจะเดินทางมาที่วัดป่าหนองลม ได้แพร่สะพัดไปในบรรดาศิษย์วัดทันที ทุกคนต่างเตรียมการ จัดหาเตาไฟฟืนธูปเทียน และอะไรก็ได้ที่เผาได้ เพราะถ้าหากหลวงปู่สวงมาจริง ท่านจะต้องก่อไฟไว้เสมอ พอตีสอง รถคันที่หลวงปู่สวงนั่งก็มาถึงวัดป่าหนองลม หลวงปู่สวงยังหลับอยู่ในรถ ศิษย์วัดทุกคนอยากจะเห็นกับตาว่า หลวงปู่สวง ที่ถูกขนานนามว่าสวรรค์มีตาเทวดาเดินดิน เทพเจ้าแห่งบ้านละลม ท่านมีหน้าตาเป็นอย่างไร พอตีสองยี่สิบนาที หลวงปู่ตื่นขึ้นมา เมื่อหันออกมามองนอกรถ ก็เห็นคนมากมายประมาณห้าสิบกว่าคนได้ที่นั่งล้อมรถกำลังมองท่านอยู่ สักพักหนึ่งไฟได้ถูกก่อขึ้น หลวงปู่ก็ได้ลุกออกมาจากรถ ขึ้นมานั่งบนแคร่ข้างรถ ท่านอาจารย์จ่อยและอาจารย์ขวัญเมือง เอาผ้าไตรเข้าไปกราบสักการะหลวงปู่ ในตอนนั้น หลวงปู่สวงพออกพอใจและอารมณ์ดีมาก สักพักหนึ่งท่านก็เริ่มเผากระดาษ เผาธูปเผาเทียน และไม้ที่เตรียมไว้ นานร่วมชั่วโมง หลังจากนั้นหลวงปู่จึงเริ่มพิธีอธิษฐานจิต โดยโยงสายสิญจน์จากปรำพิธีมาสู่มือท่าน ในวินาทีที่หลวงปู่สวงกำลังกำหนดจิตครู่ใหญ่ แล้วโยนสายสิญจน์เข้าไปในกองไฟ ทันใดนั้น เรื่องแปลกแต่จริงก็บังเกิดขึ้น เมื่อสายสิญจน์ที่หลวงปู่โยนเข้าไปในกองไฟ ไม่ไหม้ไฟ หลวงปู่สวงได้ทำการโยนสายสิญจน์เข้ากองไฟอยู่ประมาณหกครั้ง ในแต่ละครั้ง สายสิญจน์ไม่ไหม้เลย แล้วท่านก็หยุด ในงานในวันนั้น ได้มีคนขอให้หลวงปู่สวงทำน้ำมนต์ แต่ในขณะนั้น ยังไม่ได้มีการเตรียมถังน้ำที่จะทำน้ำมนต์แต่อย่างใดเลย มีเพียงแต่กาน้ำที่ต้มร้อนๆเท่านั้น น้ำในกาเดือดจนมีไอพวยพุ่งออกมาเห็นได้อย่างชัดเจน แต่หลวงปู่สวง กลับหยิบกาน้ำร้อนใบนั้น เทน้ำลงมาผ่านมือของท่าน ไหลลงสู่พาน แล้วท่านก็เอามือวนวนวนลงบนพาน โดยไม่ได้แสดงอาการว่าร้อนหรือว่ามือโดนน้ำร้อนลวกเลย พอย่างเข้าตีสี่ครึ่ง หลวงปู่สวงก็ขึ้นรถมุ่งหน้ากลับไป หลวงปู่สวง ท่านไม่เคยปลุกเสกวัตถุมงคล และเพ่งกสิณไฟ จนได้สายสิญจน์ไม่ไหม้ไฟ ให้ใครเช่นครั้งนี้มาก่อนเลย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ